เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับที่สนามกุดจงอาง อำเภอศรีสว่างครับโน่นนะครับพลทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นคู่ชิงนะครับหัวหน้าแดงวันนั้น
ใช่ฮะซึ่งวันนั้นชื่อว่าเรือคู่นี้ยังไม่อยากบอกนะครับว่าใครได้แชมป์วันนั้น
ครับผม
ให้ลุ้นที่เอานะครับพี่น้องเรือออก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 มาแล้ว ครับพี่น้องเจ้าว่าอย่างไรเตะขาคำเตะขาคำเที่ยวแรกท่านชนะไปเที่ยวนี้สาวจุมแพจะเอาคืนไหมขอนแก่นกับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดกับขอนแก่นวันนี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะหอบเสื้อกลับบ้านยังไม่รู้ครับนี่ถือว่าเป็นรอบเปลี่ยนทางนะ
ออกมาก็ไม่เท่าไรแล้วก็อ่านกันมาแบบช้าๆถ้อยทีถ้อยอาศัยต่างคนก็ต่างเสี่ยงตาใส่เบิ่งกันมึงจะไปตอนไหนกูก็จะไปด้วยเด็กนาคำร่องน้ำสีแดงกับผีน้องไปเป็นกันไหนสาวชุมแพร่องน้ำสีน้ำเงินต่างฝ่ายต่างจะมองหากันอ่านกันมาแบบเนิบเนิบอ่านมาแบบเนิบเนิบไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบเดี๋ยวเจอกันในรอบที่สองอาจารย์แดง
เอาละถือว่าไม่ธรรมดาถือว่าเมื่อช้ามาก็ช้าไปสาวชุมแพบอกได้เลยว่าข้าก็ช้าเจ้าก็ช้า
เอาต่างคนต่างช้า
ว่ากันมาใหญ่แล้วใส่กันมาเต็มที่ใครที่กันสุดแล้วเด็กตาคำลงน้ำสีแดงสาวชุมแพร้องใส่กันมา ใส่กันมาจากเดียว
ใจเย็นๆก่อนได้ไหมใจเย็นๆก่อนได้ไหมเดชนาคำข้าบอกเธอหลายทีแล้วรอสาวชุมแพด้วยถ้าสาวชุมแพที่เดินทางมาจากอำเภอหนองยูจังหวัดขอนแก่นก็เป็นคนใจเย็นมากเลยส่วนเดชนาคำก็ไม่เป็นไรมีความรักมีความสามัคคีท่านหัวหน้าพงศักดิ์ยังนั่งยิ้มอยู่เลยยังไม่ฟ้าวจะฟ้าวไปไหนล่ะเธอ
ข้าพยายามยุให้เจ้าเร็วแล้วเจ้าก็ไม่เร็วสุดท้ายก็ไม่ต้องช้าขึ้นมาแล้วขึ้นมาตอนนี้เริ่มใส่กันมาแล้วเอาละครับเดชนาคำว่าไงเดชนาคำว่าไงจะยอมหรือไม่เอาสาวชุมแพเริ่มพยายามขยี้ไปกันมาเอาละหัวหน้าชายก็ยกแล้วตอนนี้ใส่กันมาใส่กันมาแล้ว
คือเล็บนาง สวรรค์ อุตส่าห์มาขอแรงใจเป็นมือส่งท้ายก่อนไป หา
สุดท้ายก็ รั่วเข้าเส้นชัย
ผลการตัดสินของเที่ยวที่สิบสามเกี่ยวร่องน้ำนะครับ เดชนาคำเจ็ดหกห้าร่องน้ำแดง สาวชุมแพ ร่องน้ำน้ำเงินผลการตัดสินของกรรมการครับร่องน้ำแดงครับเดชนาคำเจ็ดหกห้าเป็นฝ่ายชนะสำหรับเที่ยวนี้ครับ
เที่ยวต่อไปนี้ครับเป็นเที่ยวที่สิบสี่เป็นรอบเปลี่ยนร่องน้ำนะครับเป็นเรือที่สายก่อนครับเรือแดงนั้นอยู่ร่องน้ำสีแดงเรือพลังหนุ่มเจ็ดเก้าอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้